สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราพามาดูแปลงที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 6 ไร่นะคะ 6 ไร่กว่าตรงนี้อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทนะคะ อยู่ตำบลเพค่ะ แล้วก็ตำบลแกลงอำเภอเมืองระยองนะคะ จังหวัดระยอง แปลงนี้ก็เป็นเนื้อที่ประมาณคล้ายๆสี่เหลี่ยม แล้วก็ลึกเข้าไปข้างใน อยู่ใกล้กับ เขายายดานะคะ วิวเขาที่เห็นตรงนี้คือเขายายดา แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างเลย ยาวมาก กว้างมากสำหรับท่านที่กำลัง มองหาที่เก็งกำไรนะคะ แล้วก็แบ่งจัดแบ่งล็อกแปลงนี้ก็เหมาะมากนะคะ แปลงนี้นะคะ ด้านหน้ากว้างไปถึง บ้านหลังนั้นเลย ลึกเข้าไปข้างใน
ภาพมุมสูงของพื้นที่นะคะ เราจะมองเห็นภาพรวมทั้งหมด บริเวณพื้นที่ มีเพื่อนบ้านแล้วก็ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต เห็นวิวเขาทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะคะ ห่างถนนสุขุมวิท ประมาณ 500 เมตร การเดินทางก็สะดวกมากเลยนะคะ พื้นที่เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตยาว 40 กว่าเมตร แล้วก็ลึกเข้าไปข้างในประมาณ 150 เมตร แปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ไร่ละ 900,000 นะคะสำหรับท่านที่สนใจซื้อเก็งกำไรซื้อเก็บ หรือซื้อไว้แบ่งล็อกขาย เหมาะมากนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ห่างถนนสุขุมวิทแค่ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็การเดินทางก็สะดวกนะคะ เป็นถนนลาดยางเข้ามา แล้วก็มาเป็นถนนคอนกรีต อยู่ใกล้ทะเลด้วยนะคะ ห่างทะเลแค่ 5 กิโลเท่านั้นเอง จะเข้าตัวเมืองระยองก็สะดวกหรือจะไปตัวอำเภอแกลง ไปสถานที่ท่องเที่ยวหาดแหลมแม่พิมพ์ก็สะดวกนะคะ